สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกับคลิปที่2นะเป็นการอัปเดตนะครับความคืบหน้าของการปลูกยาง 3904 นะครับว่ามีความคืบหน้ายังไงบ้างนะฮะที่ผ่านมา 30 วันนะครับคลิปนี้นะครับ 30 วันนับจากปลูกนะครับเป็นตายาง budding นะครับ คือเป็นตาเขียวนะครับ เราจะเอาต้นนี้เป็นหลักในทุกๆคลิปนะครับ จะสังเกตว่านะครับ ก็แตกมาเป็น หนึ่งฉัตรโดยสมบูรณ์นะฮะแต่ใบยังไม่ได้แก่เต็มที่นะฮะพอรอเขาอีกนิดนึงนะครับ น่าจะประมาณ10อีกประมาณ 15-16 วันนะครับ เขาน่าจะแตกยอดที่2ขึ้นมานะครับ ก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพึงพอใจนะครับ ในส่วนของ ผลรวมๆนะครับสำหรับ ที่ปลูกนะครับคือส่วนใหญ่ก็จะแตกประมาณนี้เกือบทั้งหมดแล้วนะครับประมาณ 90% แล้วก็จะมี ที่เพิ่งแตกเป็นใบอ่อนๆนะครับ แบบนี้อยู่ มีเหมือนกันนะแล้วก็มีจำพวกที่ ยังไม่แตกแต่ไม่ตายนะคือหน้าเขียวอยู่นะครับ ก็มีนะครับ อันนี้เพิ่งแตกนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูนะฮะ เนี่ย แต่ไม่ต้องกลัวนะเพราะว่า พวกนี้นะพอมันแตกเดี๋ยวสัก ประมาณ 3-4 เดือนเนี่ยมันจะ เท่าๆกันหมดนะครับเพราะว่า มันจะแตก ระหว่างตอนที่มันแตกยอดนะครับมัน จะมีช้ามีเร็วแล้วก็มันจะไปสโลว์ช่วงที่มันเป็นใบนะฮะ มันจะไปรอกันนะครับมันก็ทันกัน นะครับเนี่ยนะครับ มันบางต้น เพิ่งจะมีติ่งขึ้นมาเองนะฮะ นะครับ บางต้นนะครับ ก็ยังไม่มีนะครับแต่นะครับ หน้าเขาก็ยังเขียวอยู่ไม่ได้ตายนะฮะ ตอนนี้ที่บ้านผม ก็มีอีกที่หนึ่งนะฮะ ผมมีอีกประมาณ20ต้นนะครับเอาไว้สำรองนะครับ คือก็ปาดพลาสติกออกก็ดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ยนะครับให้มันแตกตอนนี้แตกมา ก็ มีใบบ้างแล้วนะฮะเอาไว้ซ่อมพวกนี้นะฮะ เพราะเนี่ยผมจะปล่อยไปไม่ซ่อมเลยนะฮะเพราะว่าจะซ่อมตรงให้ ที่บ้าน20ต้นเนี่ยขึ้นเป็นหนึ่งฉัตรก่อนนะผมก็เลย ถ้าหากต้นไหนมันไม่สมบูรณ์หรือว่าตายก็ได้เอามาซ่อมนะเพราะว่าจะเอามาซ่อมตอนที่มันแตกใบอ่อนๆไม่ค่อย work นะครับ ระหว่างนี้นะครับการดูแลรักษาผมก็ 2-3 วันผมจะเข้ามาทีหนึ่งนะมาดูพวกนี้นะครับนี่นะฮะ ในลำต้นนะครับมันจะแตก ยอดนะครับ เราต้องมาหมั่นนะครับเด็ดออกนะครับหรือว่า อย่าให้มันขึ้นแบบนี้นะครับ เพราะว่านะครับสังเกตดูว่า ไอ้ตาเขียวนี่ครับมันยังไม่แตกนะแต่พวกนี้มันจะแตกก่อน ฉะนั้นนะฮะถ้าหากเราปล่อยละให้มันโตนะครับ การเจริญเติบโตจากที่มันจะต้องจำเป็นจะต้องให้มันตาเขียวแตกมันก็มาอยู่ตรงนี้แทนนะครับทำให้มันชะงักหรือช้าไปนะเราก็ต้อง กำจัดมันออกนะครับ พวกมันจะแตกบ่อยนะฮะตาพวกนี้นะครับ นะเนี่ย เริ่มแตกขึ้นมานะครับเดี๋ยวอีกสัก1 เดือนมันก็ น่าจะเหมือนกับทุกต้นนะ ครับที่บ้านผมก็ อยู่ประมาณนี้นะฮะทั้ง20ต้นเลยนะครับ นะเนี่ย ผมเพิ่ง 3-4 วันที่แล้วเพิ่งมากำจัดนั้นมันขึ้นใหม่อีกแล้วนะครับ ต้องหมั่นดูแลรักษาหน่อยครับช่วงแรกๆนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ก็มีเอาสับปะรดมาปลูกแซมๆบ้างนะครับ อันนี้ปุ๋ยเรื่องปุ๋ยนี่ ตอนนี้เว้นไว้ก่อนนะฮะต้องรอให้มันแก่นะครับ ใบแก่ก่อนแล้วก็ใส่นะครับ2577อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทั้ง3ฉัตร4ฉัตรนะครับ พอใบแก่ใส่ปุ๋ยพอใบแก่ใส่ปุ๋ยนะครับ ก็เดี๋ยว ประมาณ3 เดือนนะครับ ครบ3 เดือนเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ แต่หลักๆผมจะโฟกัสแค่ต้น2ต้นนะครับเพราะว่า มันจะได้ดูง่ายๆนะครับว่ามันจะเริ่มเติบโตไป เยอะแค่ไหนแล้วนะครับจะเอาต้นนี้เป็นหลักนะครับเพราะต้นนี้ผมถ่ายมันตั้งแต่มันไม่มีอะไรนะครับผมก็ มันดูมันทุกวันนะ <laughs> นะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับ ครบรอบ3 เดือนนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งที่ตรงนี้นะครับต้นนี้เหมือนเดิมนะครับ ผมจะทำจนกว่ามันจะได้กรีดเลยนะฮะ โอเคนะครับใครมีข้อสงสัยยังไงก็ถามได้นะผมมือใหม่นะครับมั่วๆนะครับ <laughs> นะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม